อัตตาหรือตัวตนเนี่ย มักแสวงหาการยอมรับ ตัวตนเนี่ย มันโหยหาและปรารถนา ให้ผู้อื่นยอมรับเสมอ ฉันต้องมีจุดยืน ในกลุ่มกลุ่มนี้ นะไม่ใช่ไม่ใช่การอยู่ของกายนะแต่ใจ ต้องมีจุดยืนในสังคมนั้น ล้วนเกิดจากอัตตา นะ ฉันจะต้องใส่ชุดแบรนด์เนมต้องมีรถหรูเพื่ออะไร เพื่อให้หมู่คณะยอมรับให้เพื่อนยอมรับในกลุ่มเพื่อนยอมรับ ว่าเราไม่ได้ด้อย คนเหล่านี้ไม่เคยมีความภูมิใจ ในความดีของตนเองเลย นะจึงอาศัยสิ่งภายนอกเป็นเครื่องปลื้มใจแทน คนที่มีศีลมีธรรมเป็นเครื่องปลื้มใจ คนเหล่านี้จะไม่สนสิ่งภายนอก